เราสองคนเคยไปปลูกหญ้าทะเลนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราสองคนได้ไปแล้วก็รู้สึกดีใจ เพิ่งรู้จริงๆว่าหญ้าทะเลมีประโยชน์ต่อสัตว์น้ำมาก เป็นอาหารของสัตว์ทะเลได้รวมถึงพยูนด้วยนะคะ
เขาว่าโลกร้อนน้ำทะเลก็จะร้อนขึ้นปะการังเริ่มตาย พยูน เต่าทะเล สัตว์ทะเลหลายชนิดก็จะอยู่กันไม่ได้ด้วย
วันนี้ก็ได้มาเห็นบ้านปะการังเทียม แล้วก็ทึ่งเข้าไปใหญ่ เพราะว่ามันก็สามารถออกแบบฟรีสไตล์ได้ free form ของเราเลย ไม่ว่าจะโค้งจะมนเก็บรายละเอียดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รักธรรมชาติด้วย เพราะว่าปูนที่เขาใช้คาร์บอนต่ำด้วยนะคะ เป็นมิตรต่อธรรมชาติ
ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็ทันสมัยมาก เราสามารถนำนวัตกรรม CPAC 3D Printing Solution นะคะ มาปริ้นทำเป็นบ้านปะการัง ซึ่งสภาพใกล้เคียงกับปะการังจริงเลย ยังทนทานกับคลื่นใต้น้ำทะเลด้วย
สัตว์ทะเลเขาก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะมันเริ่มต้นจากเราเนี่ยแหละที่จะรักษาพวกเขาและฟื้นฟูพวกเขากลับมาได้มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ ถ้าโลกมันร้อน
ก็ต้องช่วยกันลด
โลกไม่ร้อน ทะเลไม่ร้อน เราสองคนก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งบริจาคให้กับ Earth Agenda นะคะฟื้นฟูใต้ท้องทะเลแล้วก็เอาบ้านไปให้พวกสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลให้มีชีวิตชีวามากขึ้น
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ